แฟนละครเจ้าสาวสลาตันคงจะจิกหมอนกันยกใหญ่กับฉากป้อนสปาเกตตี้สุดหวานของคู่พระนางที่เพิ่งผ่านไปหมาดๆค่ะ ชิดจอรอดูมีภาพเบื้องหลังสุดฮาของอ๋อมอรรคพันธ์และขวัญอุสามณีว่าด้วยเรื่องความอร่อยของสปาเกตตี้ที่แซ่บจนวางไม่ลง
สุดยอด
สุดยอดเลยเหรอ
สุดยอดน้ำไหม
งั้นอีกคำหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกคำหนึ่งแล้วกันอ่ะไม่เหนียวเลย อีกคำหนึ่ง กินน้ำก่อน
แม้ทีมงานจะขอถ่ายรูปขวัญก็ยังไม่หยุดกินเลยค่ะ
ขวัญชูนิ้วโป้งหน่อยดิ
บทก็สนุกแล้วก็อาหารก็อร่อยค่ะขวัญมีความสุขมีความสุข
ครับผม ครับ
อร่อยมากอร่อยมากอันนั้นคือผัดขี้เมาแล้วเผ็ดมากขวัญเป็นคนทานเผ็ดอยู่แล้วขวัญยังเผ็ดเลยค่ะปกติพี่อ๋อมไม่ทานเผ็ดอ่ะ
ครับ
แล้วเจอนะเข้าไปพี่อ๋อมปากเจอเลยปากเจอเลยก็น่ารักดี